สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้เป็นโครงงานนะครับชั่งน้ำหนักนะครับ อันนี้ก็คือ load cell นะ อันนี้ก็คือ load cell นะ จริงๆแล้วใช้แค่ตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ ตัวนี้รับน้ำหนักได้10กรัมนะครับ นะน้ำหนักได้ค่อนข้างจะน้อยนะครับสำหรับงานละเอียดละเอียดเลยนะครับ นี่เราแค่ใส่อลูมิเนียมเข้าไปนะครับ นี่ก็700กว่ากรัมแล้วนะครับ700นะครับ ตัวสุดท้ายเป็นทศนิยมนะครับ เรากดลงไปค่าก็จะขึ้นนะครับ นี่คือสูงสุด1,000นะครับ แล้วก็มีเสียงเตือนด้วยนะครับ ถ้าเรางัดขึ้นสุดเลยก็คือ0นะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อย นะครับ มันก็จะชั่งน้ำหนักได้ นะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับชั่งน้ำหนักนะครับ กดลงไป นะครับ ก็ชั่งได้10กรัมนะครับ ก็ใช้บอร์ดของผมนะครับ บอร์ดที่ใช้ช่วยต่อ load cell นะครับ ซึ่งก็มีขายนะครับ แล้วก็สามารถชั่งได้ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ตัวนี้10กรัม อันนี้ก็มีงานหนึ่งก็จะมีงาน500กรัม หรือ14กรัมอะไรพวกนี้ก็จะใช้ load cell ตัวนี้นะครับ ซึ่งคุณก็สามารถ ซื้อ load cell ได้นะครับที่ผมนะครับ ผมมีจำหน่ายนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ ก็สามารถซื้อได้ติดต่อผมได้นะครับผม ครับผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ เดี๋ยวจะมีการทดสอบตัวนี้นะครับในการชั่งนะครับ ผมใช้ในโครงงานเขย่าเม็ดเลือด แล้วก็ โครงงาน ชั่งหอยบรรจุนะครับ บรรจุภัณฑ์นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ ผมมีจำหน่ายครับผมสวัสดีครับ